สวัสดีจ้าพี่นอ้องวันนี้จินสิพา้ามากินก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกเส้นเล็กลูกชิ้นหมูเน้นๆเลยพี่น้องนี่ก่อนไปกินจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาแซบเ,เด้อค่ะมีทั้งเพจแล้วก็ u t u b e นะคะเนาะยังไงก็ขอบคุณหลายๆจ้าไปกินกันเลยพี่น้องวันนี้มีแคปอ่าเขาเขาเอิ่อนาแคปมันฝรั่งนะจ้ะนี่น,นี่แคปมันฝรั่งกรอบๆเลย ไปกินกันเลยพากมีสลัดแล้วก็ทั่วงอกสดในแคปมันฝรังจะเหลืองๆอ,อร่อยอสดน้ำก่อนเทื่อลูกชิ้นจะเยอะเลยม,มีหมู กินใส่กระเทียมเจียวเยอะมากกินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจินต้องใส่กระเทียมเจียวเยอะๆใส่หลายๆพี่น้องมันจะแซบ่บมันจะหอมนี่ลูกชิ้นเยอะๆเลยคุณนะ ชิ้นเยอะมากมแซ็ปสุดๆผักเอาไว้ฝั่งนี้ดีกว่าพี่น้องนี่ยจะเป็นแคป เลยบเขาทียักเทียพี่นอ้องโอ้โหโอ้โหโอ้โหซ่บๆเลยวันนี้กชิ้นเน้น เส้นเล็กบะเนี้ยเส้นเล็กเส้นเล็กหมูลูกชิ้นหมูหมู อันนี้ถั่วงอ,อกสดกินกับถั่วงอ,อกสดอ่ะพี่นอ้อง น,นี่ลูกชิ้น หอมกระเทียมเจียวพี่น้องกินมาเจียวกระเทียมเองกินซื้อมานะจ๊ะบะหมี่เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวน้ำตกกินซื้อมาชามละสี่สิบ muộn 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 phang nó <cười> <cười> แคบมันฝรั่งอร่อยมาก ลูกชิน้นลายองค์เองเ,อยงเยงลยนี่กระดูกชิ้นได้พี่น้อย อทำเห็นมงจากมันมันฝรั่งคือมันกรอบมาก หยุดย้อยหยาดเยิ้มไปหมดสดน้ำแล้ร้อนอือมาเลยจ้ากินก๋วยเตี๋ยน้ำก้ำลูกชิ้นเยอะๆอะไรกัน หมูกระายลูกชิ้นกระายบันนีอ่อร่อยมากกดเจอนี่ก,กนินมากมากเลยนะ ล้านหน้าก็มกักผัดไทยก็มกักแต่ว่าบ้านได้ซื้อมากินเลยผัดไทยจินมักๆเกเลย โอ้เยอะมากสดน้ำลงคอดิ ยิ้มเลยพี่น้องชามใหญ่ๆเลยไปแล้วคะ่ะสำหรับคลิปกินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเส้นเล็กนะคะเนาะโอ้โเยอะม,มากกินกระอิมเลยนะจ๊ะเนาะจังได้กินก,นนก็ฝก like, share, กักไลค์กดแชร์กดติดตามช่องจินพาสแซ่บหนเด้อคะ่ะมีทั้งเพจแล้วก็ยูทูบเนาะคะนะ่ะเนาะจังได้ก็ขอบคุณลหลายๆเด้อจ้าพอกันใหม่คลิปหน,น้าจ้าบ๊ายบายบ๊าละคะ่ะ